ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะอ่านมังงะเรื่องระบบโชคลาภตอนที่สี่ถึงห้านะครับ เราก็มาเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับ เอาละ ยะ อา มือสั่น เห็นไหมล่ะ แค่กำแพงบ้านแค่นี้ฉันยังพังไม่ได้เลย ฉันจะไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ยังไง แม่ไก่น้อย ทำไมเธอถึงได้งามแสนงาม อะไรนะ มีเหยื่อรายใหม่อีกแล้วหรอ พวกเราต้องรีบไป แล้วเด็กนี่ล่ะ ฉันคิดว่าเขาก็น่าสงสัยนะ ไว้ค่อยคุยกัน คราวนี้ไปไหนได้ไม่นานหรอก ธงเปา เรื่องเงินนั้นฉันจริงจังนะ ไว้คราวหน้าพี่สาวจะมาหาใหม่ เฮ้ ไปให้พ้นๆเลยไม่ได้หรอ ทำไมต้องกลับมาสร้างปัญหาให้คราวหน้าด้วยเนี่ย เธอเนี่ยนะ โชว์มือของนายมาดูหน่อย ถ้าแกไม่ได้มียศดาบรรดาศักดิ์หรือร่ำรวยเงินทอง ก็จะไม่มีใครมาสนใจแกหรอก สึง อะไรกัน ฉันไม่เป็นไร ผู้ชายน่ะ แข็งแกร่งจะตายไป มันแค่บวมนิดเดียวเองน่ะ ไม่ผิดจริงๆด้วย วงแหวนแห่งจิตวิญญาณ มันขึ้นมาที่มือขวาของนายนี่นา ฮ่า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  ทำไมหรอ ถ้ามันขึ้นมาที่มือขวาแล้วมันแปลกหรือไง นายนี่มันไม่เข้าใจอะไรเลยนะ ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียว ฟังให้ได้ดีล่ะ ผู้บ่มเพาะพลังวิญญาณนั้น จะฝึกฝนด้วยการดูดซับพลังวิญญาณ ร่างกายของคนเรานั้นต่างกัน การฝึกฝนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อาวุธวิญญาณก็ถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะเจาะจง แม้แต่วิญญาณวีรชนที่เราอัญเชิญมา ก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน ผู้บ่มเพาะพลังวิญญาณจะมีขั้นที่ฝึกฝนอยู่ทั้งหมดเก้าขั้น งั้นฉันก็อยู่ใน ใช่ นายอยู่ที่ขั้นศูนย์ไงล่ะ แต่ฉันน่ะไม่เหมือนกับนายหรอกนะ ในตอนที่ฉันอายุได้สิบสองปี ฉันก็อยู่ในขั้นที่สองแล้ว อนาคตของฉันไร้ที่สิ้นสุดเลยเชียวละ ผมขอโทษที่เกิดมานะครับ ผมถูกโลกใบนี้เกลียดชังจริงๆใช่ไหม มีใครรักผมบ้างหรือเปล่ากันนะ ทำไมชีวิตของฉันถึงได้น่าเศร้าแบบนี้ ดังนั้นแล้ว ถ้ามีคนยอมใช้เงินถึงแสน เพื่อจับนายแล้ว นายควรที่จะภูมิใจนะ ของของฉัน ทำไมมือของฉัน มันถึงได้บวมเอาบวมเอากันล่ะเนี่ย ถนนหัวลางสำหรับเขตสิบสอง จากวันนี้ไป นายจะต้องหาเงินให้ฉัน จนกระทั่งฉันจ่ายหนี้หมด มีอยู่สองทางเลือก ฉันจะให้นายเป็นคนเลือกเอง ทางเลือก เอ ให้เบบี สนใจมาดื่มด้วยกันหน่อยไหม มาให้ฉันรักษาแผลในใจของนายเถอะ โย่พ่อหนุ่ม สนใจไปคุยเรื่องปรัชญาด้วยกันไหม ทางเลือก บี ยอมเสียสละเล็กน้อย ไม่เจ็บปวด แป๊บเดียวก็ลุกออกจากเตียงเอาเงินไปซื้อไอโฟนได้เลย ฉันเลือกตายแทนได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ดูทำหน้าเข้า ตามมาสิ อะ อะ ได้เวลาออกล่าแล้ว เป็นงานล่าค่าหัวงั้นเหรอ ซูเซียวอาวี ยังมีชีวิตอยู่ไหม ทงเปา มาแล้วเหรอ ซูเซียวอาวี อายุสิบเก้าปี ผู้บ่มเพาะพลังวิญญาณขั้นที่หนึ่ง อาชีพพนักงานเสิร์ฟ เอเย่นต์นักล่าค่าหัว ของานที่ให้เงินมากๆกับฉันหน่อย ระดับ เอส เลยก็ได้ ฉันบอกเธอไปกี่ที่แล้ว ว่าระดับ เอส มันอันตรายนะ เธออายุยังไม่ถึงสิบหกปีเลยนะ เธอรับภารกิจที่อยู่เหนือกว่าระดับดีไม่ได้หรอก นี่คือคู่หูคนใหม่ของฉันเอง เขาอายุสามสิบแปดปีแล้ว ฮึ เมื่อไรกันที่ เร็วเข้าเถอะ พวกเรากำลังรีบ เออ ฉันมีภารกิจระดับสีบวก อยู่ในมือพอดีเลย หมาของคนหวังหายไป ฉันได้ยินมาว่า มันเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ ที่หายากเป็นอย่างมาก มีค่าหัวอยู่ที่สามหมื่น หลังจากที่ออร่าฟื้นฟูขึ้น สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ก็ถูกออร่านั้นกลืนกิน สิ่งที่ถูกมันกลืนกินก็จะกลายเป็นสิ่งที่โหดร้าย และอันตรายอย่างมาก สัตว์ที่กลายพันธุ์ สายเลือดบริสุทธิ์ ดังนั้นจะมีสัตว์เลี้ยงเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ที่ไม่แปลงสภาพไป พวกมันถูกเรียกว่าสายเลือดบริสุทธิ์ และมันเป็นสินค้าที่มีราคาแพงมาก มีเพียงแค่พวกคนรวย และมีอำนาจมากเท่านั้นจึงจะมีมันได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เจ้าหมาน้อย ให้ฉันได้ยินหน่อยนะ ว่าแกไปซ่อนอยู่ที่ไหน ฮะ เจ้าหมานี่มีค่าถึงสามหมื่นเลยงั้นเหรอ แพงโคตรเลย ตามหาหมา ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ในโลกนี้หมาแค่ตัวเดียว ยังมีค่ามากกว่าคนซะอีก บทเรียนนี้ครูจะสอนถึงเรื่องวิญญาณวีรชนนะ นักเรียนข้างหลังนั้น อย่าหลับนะ ด้วยการฝึกฝนจิตใจพิเศษแบบนี้ การทะลวงสู่ขั้นที่สามต้องไม่ใช่ความฝันแน่ คนสวย ฉันคิดถึงเธอจริงๆ ฉันก็เหมือนกันคุณสามี คืนนี้จะไม่กลับบ้านสินะ พี่ใหญ่ เก้าเก้าเก้าหก นี่มันคือพรสินะ วันนี้ทำล่วงเวลาหน่อยเถอะ จะได้จัดการพวกสัตว์ประหลาดที่เหลือด้วย ห้อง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  เจอแล้วเงินสามหมื่นของฉัน สลัม ประตูทิศเหนือ เสียงของเงินสามหมื่นมาจากศาลเมืองตอนเหนือ พวกเราต้องรีบไปที่นั่น ฮะ สามหมื่น ใช่ มันมีค่าสามหมื่นชวนนายคือหนึ่งแสนยังไงล่ะ เอาที่เธอมีความสุขเถอะ เร็วเข้า ที่เทพศาลเมืองมีสัตว์กลายพันธุ์อยู่เต็มไปหมด เจ้าสามหมื่นสามารถตายได้ทุกเวลาเลย สัตว์กลายพันธุ์อย่างนั้นเหรอ พวกเราคงไม่ต้องไปจัดการมันใช่ไหม ทางทิศเหนือของศาลเมือง จะมีป่าอยู่หนาแน่นมาก และสัตว์กลายพันธุ์ที่อยู่เหนือกว่าระดับ เอ ก็เพื่อออกมาอยู่เป็นประจำ ผู้บ่มเพาะที่มีระดับต่ำกว่าขั้นที่สาม ไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่น นายอยากตายหรือยังไง ถ้าถึงเวลานายไปรอมันไว้ ส่วนฉันจะจัดการมันเอง หนึ่งชั่วโมงต่อมา ว้าว ดูเหมือนว่าโซของเราจะค่อนข้างดีนะเนี่ย พวกเราไม่เจอสัตว์กลายพันธุ์ระหว่างทางที่มาเลยอะเจอตัวแล้ว ไม่สิ มันจะไม่ดูราบรื่นไปหน่อยหรอ หรือจะเป็นภาพจากระบบโชคลาภของฉัน เสียงคำรามของปีศาจมังกรในความคิด อยู่นี่เอง แห้ง ยิบ ฉันในตัวแกแล้ว ดะ ดูเหมือนจะมีบางอย่างแปลกๆนะฮะเชอร์เบอร์รหัสซองหัว ระดับความอันตราย เอ บวกก้อน ฉันคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องไม่ง่ายเหมือนที่เห็นแน่ๆ เจ้าหนึ่งแสน นายดึงดูดความสนใจของมันไว้ ฉันจะลองโจมตีมันดู ลองกับผีเธอสิ หนีเร็วเข้า หลบไป ฉันจะจัดการกับมันเอง เฮ้ อีก่อน แม้แกจะเป็นระดับ เอ บวก แต่แกยังไม่มีค่าพอที่จะมาสู้กับฉันหรอก อ่า แงม แย่แล้ว คงเปา ตื่นเร็วเข้า เอ บวกงั้นเหรอ ฉันจะจัดการกับแกเอง ตึก มัดหมอปดผี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ